ต้องเหมือนแค่ไหนถึงจะเรียกว่า ก๊อปปี้ ครับ จะได้ระวังตัว
ใช่ครับ ครับ
อืม จะได้แบบว่าเวลาจะทำ คือรู้สึกว่าเฮ้ยมันคล้ายๆแล้ว แต่ว่าเขาไม่รู้ว่ามันควรจะคล้ายได้แค่ไหนอ่ะ
อืมเมื่อวานนี้ผมเห็นประ
อืม
ประเด็นนี้ผมรู้เลยว่ามันต้องยาวมากๆ แล้วก็รายละเอียดถ้าเกิดว่า คือมัน มัน มันค่อนข้างสุ่มเสี่ยงครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องจำเป็นต้องใช้เวลาเยอะๆในการอธิบายตรงนี้ให้เข้าใจ เพราะถ้าเกิดว่าเข้าใจผิดแล้วไปทำวิธีที่ผิดขึ้นมาอาจจะโดนเรื่องของปัญหาลิขสิทธิ์ได้ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ ก็แรงมากๆอยู่แล้วด้วยนะครับผม แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนเผลอไป ก๊อปปี้ หรืออะไรเงี้ยครับ เรามาลอง ลองดูวิธีลองดูจากประสบการณ์ของอาจารย์หนุ่มดูครับผม
คือจากหลายๆเคสนะครับ อย่าง
ครับ
อย่างไม่ใช่แค่เสียงนะ ภาพด้วยนะ
อืม ใช่ครับใช่
จำได้ไหมเมื่อประมาณไม่กี่ เมื่อสอง
<chuckles>
อาทิตย์ที่แล้วป่ะ อาทิตย์ที่แล้วมั้ง
ใช่ที่แล้วครับ
น่าจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วที่เราแบบว่าเอาแค่เปิดภาพ เอ็ม วี ของ
อืม Taylor Swift
อะไรนะ Taylor Swift อ่ะ
Taylor Swift ครับ
เอาแค่ภาพนะ ไม่มีเสียงนะ
ครับ
Facebook Facebook ยังสั่ง สั่งลบเลย
อืมใช่ครับ
ดีไม่บล็อกกลางคันนะ ก็ยัง สั่งลบตอนที่แบบไลฟ์สดไปแล้วอ่ะ
ครับ
อืม แล้วผมก็เคยมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันตอนที่ เอ่อ ใช้ภาพ ใช้ภาพของเอ็ม
ครับ
วี ของ คือเหมือนเปิด เปิดทีวีอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ย แล้วเป็น เอ็ม วี ของทาง ทางอาสยาม
อืมครับ
ของบ่าววีอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
แต่แต่ปิดเสียงด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่ใช้ ใช้โทรศัพท์ครั้งแรกสุดอ่ะ
อืม
มันใช้โทรศัพท์มันก็กลับซ้ายไปขวานะ กลับซ้ายไปขวาแล้วนะ
อ๋อครับ อือฮึ
ยังโดนเลยครับ คือเราเรา
ครับ
เราถ่ายวิดีโอไว้แล้วเรา เราเอาไปอัพใน YouTube อ่ะ YouTube ไม่อนุญาตให้
ครับ
ให้อัพขึ้น YouTube
อืม ครับผม
เออจนผมต้องเอาอะไรมาเบลอๆไว้ เบลอๆจอ จอทีวีอ่ะ พอเบลอเสร็จปุ๊บโอเค
ครับ
ถึง ถึงจะแบบอัพได้ เพราะฉะนั้นแบบ
อื้อฮือ
เฮ้ย นิดนึงอ่ะ นิดนึงภาพก็ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เลย อืม
อืม หมายถึงว่าภาพเคลื่อนไหวนะ แต่ว่าถ้าเป็นภาพนิ่งเนี่ย ไม่น่ามีปัญหานะ ผมสังเกตหลายๆ อย่างหลายๆเพจ
อืม
หลายๆเว็บเขาก็จะใช้ภาพนิ่งกัน
อ๋อ ครับ
อืม ภาพนิ่ง แต่ถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวนี่ไม่ได้เลย
อ๋อ ครับผม
ส่วนตัว ส่วนตัวเพลงเนี่ย โอ้โห อันนี้ อ่ะ คุณวาทินมาละ เจ้าของคำถามมาแล้วครับ
อา นะครับ
มาแล้ว
วันนี้คุยเรื่องประเด็นคำถามที่คุณวาทินถามไว้นะครับ ยังไงรอติดตามแล้วกันครับผม
ครับ ไอ้เรื่อง Copy เนี่ย อย่างว่านะครับ ไอ้โน้ต มันมีแค่กี่ตัว มีแค่เจ็ดตัว ถูกไหม
ครับครับ
ตัวโน้ตหลักๆมันมี หลักๆมันมีแค่เจ็ดตัว มันจะไม่ให้ซ้ำกันเลย
อืม
มันก็ มันก็เป็นไปไม่ได้หรอก ยังไงมันก็ต้องมีอะไรที่มันคล้ายๆกันอยู่แล้ว แต่ว่า
ครับ
มันจะเหมือนแค่ไหนบางทีถามใจคุณดู ว่ามันเหมือนแค่ไหน คุณรู้สึกเออ
อืมครับ
คุณ คือโอเคเรารู้ละบางทีเรารู้แก่ใจว่า ว่ามันว่ามันเหมือน แต่ถ้าเกิดว่ามันมันเขาอนุญาตให้ไม่เกินเจ็ดตัวใช่ไหมครับ
ครับ อืมครับ
นะน่าจะเจ็ดตัวนะถึงจะแบบ ทั้งคำร้องแล้วก็ทำนองเงี้ย ซ้ำกันไม่เกินเจ็ดตัว
ครับ อืมครับ
ถ้าเกินเจ็ดปุ๊บก็คือผิดกฎหมายผิดลิขผิดลิขสิทธิ์เลย อืมก็จะมีการฟ้องร้องกันได้ส่วนใหญ่เขาจะกักกักกันไว้ไม่ให้เกินเจ็ด
อืม ครับ
แต่ เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยเราเห็นว่ามันจะมีมันมีแค่แบบ ก๊อปเมโลดี้เฉยๆใช่ไหม เดี๋ยวนี้มันมีแบบว่าก๊อปคำร้องคำหน้าสาวๆสองสามคำมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ อ๋อเหรอ <chuckles> ครับ
อ่ามีสองสามคำขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
เอ่อแต่ถ้ามันยังไม่ผิดกฎหมายอ่ะ ไม่ผิดกฎหมายอย่างที่เขาระบุไว้มันก็มันก็ไม่โดนจับอะไรหรอกครับมันก็ถือว่า
ครับ
ก็ไม่ได้ทำผิดอะไรกฎหมาย แต่มันจะ
อืม
มันจะอยู่ในเขาเรียกอะไรอ่ะ มีตำรวจตำรวจ Facebook หรือตำรวจ YouTube ตำรวจก็คือก็คือ
<chuckles>
คนเข้าไปดูเออ
เอไอเอไอ
แต่ เอไอ
อ๋อ
เอ ไอ ไม่เท่าไหร่หรอกคือมันมันถูกกฎหมายแล้วแต่คนที่เขาไปดูนี่แหละเขาจะจ้องจับผิดว่าเฮ้ยนี่ก๊อปไอ้นี่มานี่หว่าไอ้นี่เหมือนเกินไปไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ ครับ ครับอาใช่
ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยมาตรวัดเราวัดไม่ได้เลยว่าแต่ละคนให้ให้ให้คำว่า
ๆครับ
ก๊อปปี้ มากน้อยขนาดไหนอะเอาเป็นว่าถ้าเกิดมันไม่ผิดกฎหมายอะ ก็ถือว่าไม่ได้ก๊อปแล้วกัน
อืม
นะไม่ไม่ผิดกฎหมายก็ถือว่าไม่ได้ก๊อปก็คือถือว่าถึงจะก๊อปปี้แต่ก็ไม่ไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้าก๊อปจน จนเหมือน มันก็มีโอกาสมันก็โดนฟ้องกันได้เลย ถูกไหมถ้ามันก๊อปปี้จนเหมือนอย่างกรณีที่มันมี
ครับ
เอาเพลงก้องห้วยไร่มาทำอ่ะไหนว่า
อ
เออืไหนว่าเออนี่
มอันนั้นอันนั้นน่าเกลียดเลย
โอ้อันนั้นคือ
อันนั้นน่าเกลียดมาก
เอามาทั้งทำนองแล้วก็เอามาดัด
อืม
เอามาจากภาษาอีสานมาเป็นภาษาใต้มาใส่อย่างนั้น
ครับ อืม
อันนั้นคือโอ้โหตั้งใจเกินไปหน่อยอันนั้นคือ
ครับ อืม
อืม
ทุเรศ ใช้คำนี้ได้เลย
ใช้คำนั้นเลยนะ
ใช้คำนั้นได้เลยอาจริงๆใช้ได้เลยถ้าอย่างงั้นน่ะถ้าขนาดนั้นน่ะ
เออ เออใช้ได้เลยมันมันงั้น มันน่าเกลียดเกินอะมันน่าเกลียดใช้คำว่าน่าเกลียดเลยล่ะ
<chuckles> อืม
ไม่ควรเนี่ยไม่ควรอย่างยิ่งเลยแล้วแล้วและเครดิตก็ไม่ได้ให้เขาด้วยนะขึ้นเครดิตว่าเป็นเครดิตตัวเองเขียนเนื้อด้วย
เออ ใช่ ใช่
เครดิตทำนองก็ไม่ให้เขาด้วยเป็นใช้ชื่อตัวเองด้วยโอ้โห
อืมอืม นั่นไง
เออ
ผมถึงผมถึงได้แบบพูดแรงได้ไงเพราะมันขนาดนั้นไง
มันขนาดนั้นแล้วเขาออกมาด่ากันทั้งวงการ
<chuckles> เออ <chuckles>
อ่าคุณสิงขอนคุณสิงขอน
อ่าคุณสิงห์ขอนบอกว่า ทางธรรม ว่าความผิดอยู่ที่เจตนาด้วยครับ
อืมครับ คือจริงๆแล้วอะ ถ้าเกิดว่ามันเหมือนจน ไอ้คำว่า ก๊อปปี้ ที่ที่ จะเรียกว่ายังไงดีวะ เออ ผมว่าเอาแค่แตะๆมาเป็นแบบบางบางจุดไหม เอามาใช้แค่นั้นพอไหม
อืม
ใช่ไหมแต่ไม่เกินไม่เกินสามสี่สามสี่โน้ตอะไรอย่างเงี้ยที่รู้สึกว่าเฮ้ยโน้ตอย่างนี้มันเป็นโน้ตโน้ตที่เพราะเอามาแค่โน้ต
ครับ ครับ
ไม่ควรจะแบบว่าเอามาทั้งก้อนเขาหรือเอามาทั้งประโยคเขาขนาดนั้นน่ะ
อืมครับ
หรือถ้าเอามาก็มาดัดหน่อยเถอะ
อืม
คือ เราเราเราดูรู้อะเราตัวเราเองก็รู้ว่าเราก๊อป ว่าเราก๊อปเหมือนขนาดไหน
ใช่ ครับ
เออถ้าเกิดว่า เอามาแล้วมันมันสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้ผมว่าก็ก็ สมมติเอาเอาเอาเข้ามาประโยคนึงอะแล้วมันมาตัดทิ้งสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่ามันก็ยังยังยังพอโอเคแต่ถ้าเกิดแบบแบบว่ามาตัดแค่แบบ เอาของเขามาเลยแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำครับมันเยอะไป
อืม อืม
เพราะว่าไอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราตัดครึ่งไปที่เราจะก๊อปเนี่ยอย่างน้อยๆเอ่ออาจจะตัดตัดคำหน้าคำหลังตรงกลางมามามาแยกมาแยกส่วนตัดคำอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
มันก็ยังช่วยได้เยอะละ
ครับ
อืมถ้าอยากจะได้กลิ่นของเขาก็ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดจะต้องก๊อปเขามาขนาดนั้นเนาะ
ใช่ใช่
ครับ
ผมกำลังจะพูดว่าถ้าลักษณะอย่างอย่างถ้าถามผมอย่างเงี้ย ผมขอใช้คำว่าเรียกมาเป็นเหมือนกับเป็นเอ่อ reference มากกว่าครับคือเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
แรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจเป็นอ่าเป็นเป็น inspire
เออมากกว่า แล้วก็ แล้ว ใช่อ่าแล้วก็เอ่อขอแค่เหมือนเป็นแค่กลิ่นนะฮะ สมมุติคือผมคือผมผมรับแต่งเพลงอยู่แล้วช่วยใช่ไหมผมก็จะเจอลูกค้าที่แบบเข้ามาแล้วเฮ้ยอยากได้แบบเพลงนี้อยากได้แบบเพลงนี้แบบเพลงนี้อย่างเงี้ยแต่เราไม่สามารถเอาเพลงนั้นมาได้เลยใช่ไหมฮะแต่เราจะแบบ
ใช่
เอากลิ่นเอากลิ่นมาเอาเอาบางอย่างที่มันแสดงตัวตนถึงอันนั้นที่ตามที่ลูกค้าต้องการอย่างนั้นมากกว่าอย่างเงี้ยผมผมถือว่า ผมกล้าพูดว่าตั้งแต่แต่งเพลงมา ยี่สิบ ปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมไม่เคยก๊อปเพลงใครเลยนะแต่ว่าเอามาเอามาเรียกว่าเป็นอย่างที่บอกไปอะครับเป็นเป็นกลิ่นของเขาเฉยๆแค่นั้นเองนะฮะ
อืม
อืม
อ่าแล้วคุณวาทินถามว่าแล้วถ้าทางคอร์ดเหมือนกันจะถือว่าก๊อปไหมครับ ประมาณว่าเอาคำร้องทำนองของเขาออก
อืม
หึเอาคำร้องทำนองของเราออกเหรอ แล้วเอาเพลงอื่นมาใส่สามารถร้องได้เลยเป็นต้นครับ
ของเขาหรือเปล่าพิมพ์ผิดไหม เอาคำร้องทำนองของเขาออกอ๋อเอาคำร้องของเราของเราออกแล้วเพลงอื่นมาหมายถึงยังไงอะ
นั่นน่ะสิผมงง
อ่าแต่แต่ตอนแรกเหมือนจะเข้าใจนะที่แบบว่าทางคอร์ดเหมือนกันเนี่ยคือทางคอร์ดไม่ผิดนะฮะแต่แต่รายละเอียดดนตรีเนี่ยไม่ควรเหมือนกันรายละเอียดข้างในอะไส้ในอะครับ
เออใช่
แต่ทางคอร์ดจะ C A minor F G อย่างเงี้ย ได้เหมือนกันหมดเลยครับผมใช่
ได้ทางคอร์ดไม่เป็นอะไรทางคอร์ดไม่เป็นอะไรแต่ว่า
ใช่
ถ้าโน้ตอะโน้ตเหมือนเขาอะ
อืมครับ
จะจำนวนจำนวนพยางค์จำนวนพยางค์เท่าเขาก็ได้นะ
ผมขออนุญาตได้ไหมอย่าง อย่างมันเคยเกิดเคสหนึ่งนะครับที่เอ่อฮิปฮอปคนหนึ่งไปเอา อ่า เมโลดี เหมือน เหมือนเอา เอาทางคอร์ดของเกาหลี และดันเอารายละเอียดข้างใน
อืม
ข้างในมาด้วยอะ แล้วมันเหมือนเป๊ะ แบบนั้นไม่ควร แต่ถ้าเอามาแค่ทางคอร์ด เอามาแค่ beat เนี่ยผมว่าไม่มีปัญหา แต่คุณเอารายละเอียดมาด้วย เขาติ๊ง ๆ ยังไง เขาลุ้งลิ้ง ๆ ยังไง คุณเอามาหมดเลย มันไม่ใช่ไง <chuckles> อันนั้น อันนั้น อันนั้นก็ ก็เป็นการก๊อบปี้แล้วนะครับ คุณวาทินบอกว่า หมายถึงเราทำเพลงของเรา แล้วคำร้องทำนองเพลงอื่นมาใส่กับดนตรีของเพลงเราครับ
โอ้ นี่คือคำร้องทำนองของเพลงอื่นนี่ก็คือไม่ได้เลยครับ เพราะมันเป็นคำร้อง
ใช่ ไม่ได้
อันนี้มันเหมือนเป็นอาการ cover cover มากกว่า ใช่ไหมถ้ามันเรามาทำดนตรีดนตรีใหม่ แต่ว่าเอาคำร้องของ เอาคำร้องทำนองเหมือนเอาเพลงพี่เบิร์ดมาใช่ไหมทำร้อง
อืม
อ่าเพลงพี่เบิร์ดมาเหนื่อยไหมสมมตินะ แล้วก็มาทำดนตรีใหม่ก็คือ cover ถูกไหมถ้าคำร้องทำนองของเพลงอื่นมา
ผมพอเข้าใจเขานะอาจารย์ เหมือนกับ เหมือน เหมือนเพลงเหนื่อยไหม ก็จะมีทางคอร์ด ทางคอร์ดหนึ่ง ใช่ไหมครับ แต่เขาใช้อีกทางคอร์ดหนึ่งเลยครับ คนละเรื่องกันเลย แต่เอาเนื้อหาอันนั้นน่ะ ยกอันนั้น <chuckles> มาใส่ คิดว่าอย่างงี้
โอ้ทำนอง
ซึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ แต่ว่าแบบแต่ถ้า
ยิ่งยิ่งเป็นคำร้องด้วย <laughs> คำร้องในทำนองเดียวกันไม่ได้
ใช่ แต่ถ้าแต่ถ้า แต่ถ้าเอา เอาความเขาเฉย ๆ อะ แล้วมา แล้วมาเล่าในแบบของเรา อย่างเงี้ยได้ครับ แต่ถ้ายกมาเลยไม่ได้
ใช่ ก็คือเอาแค่เอาแค่
อืม
เอาแค่เรื่องราวเออเรื่องราวมาเล่าใหม่
ใจความเขาเรียก พ็อยนต์ อะอา ใช่ meaning เขา อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่ไม่ควรเอาเอาคำของเขามาเลยเอาพี่แฟรงค์มาแล้วนะครับ
อ๋อ ครับ
อ่าคุณคุณสิงขอนบอกว่า
คุณสิงห์ขอนะครับ บอกว่า ผมเคย ผมเคยชักนำเพลงเก่ามาใช้ หก พยางค์ครับ หนองแคแล เห็นหินกอง เป็นความภูมิใจในท้องถิ่นครับ อ๋อ ครับผม
อ่าถ้าเกิดว่ามันได้รับการอนุญาตแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่น่ามีปัญหาครับแต่ถ้าต้นสังกัดหรือเจ้าของลิขสิทธิ์เขาไม่อนุญาตเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาตามมา
ใช่ ใช่
นะฮะ
ใช่
ทางคอร์ดเรื่องทางคอร์ดนี่
แล้วก็ ครับ
นะอ่ะพี่อ่ะพี่ฮาริมว่าไงพี่ฮาริมว่าไง
ครับผม อา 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 อาจารย์ อาจารย์ว่าไง ต่อเลยครับ
อ่าก็บอกว่าเรื่องทางคอร์ดผมแนะนำว่าอย่าเอาทำนองคนอื่นมาเลย
ทางคอร์ดไงนะ
อย่าอย่าเอาเนื้อทำนองคนอื่นมาเลยถ้าจะเอาเนี่ยเอาเอาทางคอร์ดเข้ามาแล้วเรามาคิดทำนองใหม่นะใส่เนื้อใหม่ทำนองใหม่แต่ทางคอร์ดเนี่ยเอามาได้ไม่เป็นไรเอามาทั้งเพลงยังได้เลยแต่เราต้องมาคิดเนื้อใหม่ทำนองใหม่นะฮะมีคนกดกด
อืมครับ ครับ ใช่ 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 ผมย้ำเสมอเรื่องเรื่อง เรื่องพวกเนี้ย เรื่อง เรื่องพวกเนี้ยคุณแต่งเพลงบ่อย ๆ มันจะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ถ้าเกิดเอาทางคอร์ดเข้ามา คือแบบเหมือนไม่จำเป็นต้องแบบว่า อุ๊ย ฉันต้องเอา ต้องเอาเนื้อเขา ต้องเอาทำนองเขามา เอาเมโลดีเขามา แต่ถ้าคุณได้ทำบ่อย ๆ กับ ท กับทางคอร์ด โอเค อาจจะคิดทางคอร์ดไม่ออก ก็เอาทางคอร์ดที่เขามีอยู่แล้วก็ได้ แต่ว่าได้ฮัม ๆ ๆ แล้วทำอย่างงี้ทุกวันน่ะ คุณ คุณ สมองคุณจะแบบสั่งการไปเองว่าแบบควรจะหลีกไปทางไหน อะไรยังไง อย่างเงี้ยครับ ของพวกเนี้ยคือต้องฝึกครับ ฝึกทุกวันนะครับผม
ใช่ครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แฟรงค์โอเคนะครับ
อืม
อ่าสวัสดีสวัสดีคุณเป้ครับสวัสดีน้องน้องเป้ครับสวัสดีครับอ่าเดี๋ยวเชิญพี่แฟรงค์แป๊บหนึ่งนะครับพร้อมแล้วนะครับพี่แฟรงค์
สวัสดีคุณเป้ด้วยนะครับ ได้ครับ ครับ
โอเคมา
สวัสดีครับพี่แฟรงค์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านสส
ありがありがとうございます
โอ้
<laughs>
ไหว้ไหว้ขนาดนี้ต้องมีเงินติดมือด้วยแล้วฮะ
เดี๋ยวนี้ยังอยู่ยังอยู่บ้านพี่ก๊อฟอยู่เหรอครับเนี่ย
ครับเน็ตผมเลยมันมีปัญหามันตะกี้ผมออกไปข้างนอกเน็ตก็ไม่มีไงพี่ผมกะว่าเออเดี๋ยวไลฟ์ไปในรถอะไรไม่ได้เน็ต
อ๋อ
อันนี้อันนี้
ไม่ได้ผมก็เลย
อ๋ออันนี้คือยังไม่กลับบ้านกลับช่องอีกเหรอครับเนี่ย
ยังครับอยู่นี่มัน
<laughs>
ข้าวข้าวฟรีพี่ข้าวฟรีอาหารฟรี
เอาเอาเอาพี่ พี่ นี่ไง ผมกำลังจะ
อินเทอร์เน็ตฟรี
อ๋อ
ถามว่าอยู่ผมกำลังถามว่าจะถามว่าอยู่เพราะเน็ตหรืออยู่เพราะข้าวเห็นไหมผมรู้
อยู่เพราะข้าว
นอนห้องแอร์ด้วยครับ
ใจ <laughs>
นอนห้องแอร์ไม่ต้องไปเปลืองแอร์ที่ห้องครับนี่ของเขา
เออ
นี่ไง
หมดเลย
อ๋อ
นี่ไง
โอ้
สวัสดี
อ่ะคุณวาทิน
เออ
แฟนเพจทุกท่านด้วยนะครับเมื่อกี้มีพี่เป้พี่เป้ไฮล็อกมาด้วยเหรอครับพี่เป้เห็นไหมพี่เป้ไฮล็อกเป้
ครับอ่ะ
ไปวงไม้ไปวงไม้ไปวงไม้
อะไรตะกี้เนี่ย อ๋อ
คนละคนกันเออ
เออพี่ฮาริมเล่นตลกดีผมชอบผมชอบมุกพี่ฮาริม
สวัสดีคุณเก่ง
<laughs>
สวัสดีคุณเก่งด้วยนะครับ
สวัสดีคุณเก่งครับ
แล้วก็คุณวาคุณวาทินเพิ่มเติมมาครับผมคุณวาทินเพิ่มเติมมาบอกว่าพี่แฟรงค์มาทำไมครับไม่น่ามาเลยครับเมื่อกี้กำลังดีเลย
สวัสดีครับสวัสดีคุณเก่งครับ
<laughs>
ขอบคุณพี่วาทินครับ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นเขาพูดเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นเขาบอ
ผมปิดไมค์
ครับ
กว่าผมเคยทำดนตรีเพื่อใส่กับเพลงของเราเองอ่าแล้วไปให้เพื่อนฟังโดยให้ฟังแค่ดนตรีและเพื่อนดันร้องเพลงอื่นใส่กับดนตรีของเราได้แบบนี้อาจารย์มองว่ายังไงครับเขาร้องได้เพราะว่าทางคอร์ดมันเหมือนกันครับแต่เราไม่ผิดถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เมโลดี้หรือว่าคำร้องของของเพลงนั้นครับผม
อืมอันนี้อันนี้นี่ไม่ซีเรียสครับไม่ซีเรียสเลยเพราะว่าก็
ใช่ใช่
ก็ขนาดเพลงที่เขาดังๆเขาก็โดนอย่างนี้กันถมเถครับไม่ซีเรียสเลย
มีมีมีเยอะแยะเลยครับ
เยอะเยอะแยะไป
มันมันทางคอร์ดไม่ผิดครับผิดตรงเมโลดี้กับคำร้องครับ
อ่าถ้าทางคอร์ดไม่ผิดกฎหมายไม่มีปัญหาเลย
อืม ถ้าทำถูกต้องครับคุณโจฮันบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์แฟรงค์
อืม
ครับ
ครับ
รักอาจารย์แฟรงค์มากๆรักนานๆรักมากด้วยนะครับนานด้วย
ตอนนี้ตอนนี้ลบ
ไม่ต้องรักน้อย
ตอนนี้นะครับตอนนี้ครับขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันแชร์นะครับครับตอนนี้มือใครว่างรบกวนแชร์แชร์เลยนะครับตอนนี้พี่น้องเราก็จะได้ได้ได้ความรู้ไปด้วยด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ อืม ครับ อืม
อืม
พี่แฟรงค์ครับพี่ที่อยู่อิสราเอลอ่าฝากทักทายพี่แฟรงค์มาด้วยนะครับฝากสวัสดีมา
สวัสดีครับ
ผมทักไปถามเขาแล้วตกลงเขาก็ปลอดภัยดีอยู่ครับเมื่อกี้เล่าอาจารย์ขนมฟังไปแล้ว
อืม อ่าคุณ
โชคดีโชคดีครับ
คุณธนวัฒน์คุณคุณธนวัฒน์ปลอดภัย
พี่ธนวัฒน์
ใช่
ดี
คุณธนวัฒน์คุณธนวัฒน์
คุณวาทินบอกว่าทีนี้ชัดเจนเลยครับอาจารย์ขอบคุณมากครับอืมโอเคนะครับไม่ต้องกังวลประเด็นนี้เลยครับคุณวาทิน
ครับผม คือ คืออืมผมว่ามันมันไม่ถึงกับ ก๊อปปี้ นะแต่ว่าใช้คำว่า reference หรือว่าแรงบันดาลหรือว่า inspire ก็ได้คือไปหาเพลงที่มันเป็นเป็นเป็นแรงบันดาลใจให้เราอะเราอยากได้ทางคอร์ดอย่างนี้ใช่ไหมเราอยากได้เมโลดี้กลิ่นอย่างนี้ทางอะไรแบบนี้
ครับครับ ใช่
เอ่อ
ใช่
ยังผมจะอย่างที่ผมเกริ่นเกริ่นไว้เมื่อวานนี้ว่าผมจะเล่าให้ฟัง จะมา
ครับ
เปิดแกะเปลือกเขาเรียกอะไรกระเทาะเปลือกให้ฟังว่าเพลง
ครับ
สงบเสงี่ยมเจียมตัวเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
มันมี inspire มาจากเพลงอะไร
อ่าครับผม
ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าเป็นที่แรกที่แรกจริงๆแล้วไม่มีใครรู้มาก่อนไม่เคยบอกใครมาก่อน
ที่บอกนะฮะ อื
ถ้าเกิดว่าผม
ม
แพงแพงไหมครับ
บอกไป
ครับ
อันนี้ไม่แพงครับนี่ถ้าบอกไปแล้วก็อย่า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 ว่าผมก็แล้วกัน
แพงไหมพี่ อ๋อ
<laughs>
<chuckles>
เดี๋ยวจะบอกโอ้จันดุ่มทำงี้โอ้โหอะไรเงี้ย
ครับ
ให้เพลง ให้เพลงมัน คิดซะว่า อ่าเอาเป็นเป็นประโยชน์เอาไว้ใช้บ้างก็แล้วกันอย่าว่าผมนะ <laughs> คืออย่างนี้
<chuckles>
เพลงสงบเสงี่ยมเจียมตัวเนี่ย เอ่อเดี๋ยวนะผมนึกก่อนมันมัน มันมี reference มาจากเพลงของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์
อ๋อครับเพลงอะไรครับอาจารย์
อ่า
เท่าไหร่เท่ากัน
ใช่เจ็บปวดเท่าไร เท่าไรเท่ากัน
อื มอ๋อครับ
ขอทีได้ไหมอย่าไปจากฉัน คือเอาตรงนั้นเอาตรงหัวตรงนั้นมาเป็น เป็น reference เป็น inspire ของเรา อ่าว่าเราเราอยากได้กลิ่นของของหัวฮุกเราแบบนี้
ครับ ครับ
อืมแล้วผมก็แล้วผมก็ได้ได้เขาเรียกว่าได้ได้โมทีฟได้จำนวนอย่างนับนับคำ หรือตัวพยางค์อะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเราอยากได้ก้อนประมาณนี้
ครับ
แต่ว่าเอาแค่นั้นนะ เอาแค่นั้นนะแต่ถ้าถามว่าเจ็บปวดเท่าไร มันก็ขอทีได้ไหมแต่แต่ไอ้ตรงคำว่ามันมีซ้ำกันแค่แค่โน้ตเดียวมั้งโน้ตโน้ตตัวสุดท้ายอ่ะ
อืมไม่รู้สึกนะอาจารย์ไม่รู้สึกนะ
ปวด ขอทีได้ไหม
อืมไม่รู้สึกหรอกแบบเนี้ย
อ่าแต่ว่าคือ อ่าแต่มันมันมันได้ inspire มาจาก วิธีการ
ครับเพลงนี้
action ของของการร้องหรือหรือแบบอารมณ์ในการร้องอารมณ์ของ
ครับ
หัวฮุก
ครับ
ก็ได้ได้มาจากตรงนี้
พี่เดียรู้ไหมฮะ
นี่ก็เป็น ก็พี่เดียเป็นเป็นคนบอกให้เอามาจากเพลงนี้
อ๋อ <laughs> ครับ
<laughs> ครับ คือเมื่อก่อนอะผมก็ไม่เมื่อเอาพูดตรงๆเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้หรอกว่าเอ้ย การเอาเพลงอื่นมาเป็น reference มันต้องทำยังไง เนี่ยเพลงนี้เป็นเพลงเป็นเพลงแรกเลยที่แบบอ๋อ
ครับ
ก็ทำมันอย่างนี้เหรอ
อืมครับ
คือเขาเขาให้ลองดูว่าเฮ้ยลองเอาเพลงนี้อยากได้อารมณ์แบบนี้อยากได้กลิ่นของฮุกแบบนี้ไง ก็เลยอ่ะมาลองดู แล้วแล้วแล้วมันกลายเป็นว่า มันประสบความสำเร็จด้วย
อืมใช่
อืม
มากๆด้วยตอนนั้น
ได้ครับนี่ก็คือ
คุณโป๊ะสวัสดีด้วยนะครับบอกสวัสดีวันพุธครับ
สวัสดีครับคุณโป๊ะครับ
สวัสดีคุณโป๊ครับ
นี่คือ นี่คือตัวอย่างตัวอย่างของ reference ของเพลงที่แบบที่แบบว่าเฮ้ยเราเอามาเป็น reference ไงเราไม่ได้เราไม่ได้ก๊อปปี้นะ
ครับ ครับ
เอามาทำเอามาทำแล้วถ้าเกิดถ้าผมไม่บอกก็ก็จะไม่มีคนรู้ว่าอ๋อเอามาจากเพลงนี้เหรอ
ก็ไม่รู้ใช่ ใช่ใช่
อืม
เนี้ยถือว่าทำได้ดีถ้าแบบนี้นะครับเพราะคนนึกนึกไม่ถึงนึกไม่ได้พี่แฟรงค์เคยมีเอ่อประสบการณ์แบบนี้ไหมครับผมเล่าสู่กันฟังได้ครับ
ผมมีผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเรื่องเนี้ย มันเป็น
ครับ
วงต่างประเทศครับ
ครับ
อืมครับ
พอเขาคิด เขาได้ทีมปุ๊บเนี่ยเขาร่วมทำเพลงเนี่ยผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำไปก่อนแล้วหรือว่าหรือว่าเขามาคิดทีหลัง เขาไปเช่าบ้าน
อืมครับ
หนึ่งเลย บ้านหลังนั้นน่ะเขาอยู่ด้วยกันสมาชิกอยู่ด้วยกันหมดเลยมือเบสมือกีตาร์นัก
อืม
ครับ
ร้องอะไรเงี้ย แล้วเขาไม่ตัดขาดโลกภายนอกเลยไม่คุยกับใครไม่อะไรกับใคร
อืม
เพื่อที่เขาบอกว่าเพื่อเขาอยากเขาอยากได้งานของเขาอะที่มันเป็นความคิดเขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เขาจะไม่เอาอะไรที่มันอยู่ในหัวอะไรอย่างเงี้ยหมายความว่าเอามาใส่ในเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
วงนั้นชื่อวงอินคูบัสวงต่างประเทศครับ
ครับ อ๋อ
อืม
แต่ผมฟังเพลงเขาก็ไม่รอดครับยังไงมันไม่รอดการเขาเรียกว่าการได้แรงบันดาลใจเนี่ย
Incubus โอเค ครับ อืม
มันมันยังไงไม่รอดหรอกครับผมฟัง Incubus เขาก็ต้องมีเขาไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับผมว่านะเพราะผมฟังแล้ว
อืม
มันเพลงมันไม่ได้แหวกมากเพลงมันไม่ได้แตกต่างเลย ถ้าจะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะต้องของต้องของไอ้ของตาคนเนี้ยที่แกเคาะกีตาร์แบบเบ้อเบ้ออย่างนั้นอ่ะผมว่าไม่เหมือนใครเนี่ยไอ้ตรงนั้นเหมือนไม่เหมือนแน่นอน
อ๋ออ๋อ อ๋ออาจารย์อ๋ออาจารย์ลูกไม้อาจารย์ลูกไม้อันนี้
ใช่ใช่เออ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 อย่างเงี้ยได้เลย
<laughs>
อันนี้ไม่เหมือนแน่แต่อิงอินคูบัสก็ยังเหมือนครับ
ได้ ได้ ได้ข่าวพี่แฟรงค์พี่พี่ ได้ข่าวพี่แฟรงค์จะเอามาใช้ทำเป็น
ครับ
reference ใช่ไหมฮะ
อาจารย์ลูกไม้
ของตาคนนั้น
ใช่ผมก็จะเลียนแบบเขาอยู่เนี่ย
เอาเอา reference <laughs>
<laughs> พอจะ
คือแต่ต้องแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าของเพลงของแกนี่คือร้องรอบสองก็ไม่เหมือนรอบแรกแล้วนะครับ
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนแล้วจะไม่เหมือนละ
ก็คือ
<laughs> ได้รอบเดียว
ไอคอนเสิร์ตหนึ่งก็เพลงหนึ่งก็ไม่เหมือนกันน่ะไม่คอนเสิร์ตที่แล้วก็ไม่เหมือนแล้วไม่ไม่เหมือนกันสักรอบ
<laughs> เออเราเราไม่ว่ากันเพราะว่ามันเป็นศิลปะนี่คือศิลปะในในใน
ครับ
ใช่
เป็นคือเป็นศิลปะของเขาอ่ะเขาเสพเสพศิลป์แบบนั้นเพราะฉะนั้นเราเราไม่ไม่เขาไม่ไม่ไปแทรกแซงดีกว่ามันเป็นศิลปะ
ต้องครับ ใช่ ใช่
ครับผม
ของเขา
ผมผมกำลังจะบอกว่าไอ้ วงวงที่ผมบอก Incubus เนี่ยเขาพยายามจะหนีตรงเนี้ยเขาแบบ
อืม
เขาไปเจอคนนู้นก็เฮ้ย มัน Guns N' Roses มันเหมือนวงนี้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาพยายามจะหนีตรงนี้แต่ผมว่าหนีไม่ได้หรอกครับเพราะว่าคนเรา
หนีไม่ได้
ตื่นมาตั้งแต่เด็กมันก็ต้องดูทีวีใช่ไหมครับดูทีวีมันก็เจอเพลงประกอบทีวีแล้วอะเพลงการ์ตูนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอย่างเราเจอโดเรมอนเจออะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่รู้สึกว่าเราเอาเพลงพวกนั้นมาหรอกแต่ว่าผมว่ามันอยู่ในหัวเราอะมันอยู่ใน
ครับ
มันอยู่ในความรู้สึกเราไปแล้วนะผมว่านะมันหนีหนียากครับ
ครับ ครับ
อืม
อันนี้ความคิดของผมนะครับส่วนโดยส่วนตัว
อืม
ครับครับ
ครับผม
คือไอการไอการที่เราต้องการ แหวกจากคนอื่นโดยที่ไม่ไม่อยากมีใครเป็นแรงบันดาลใจเลยสักนิดเดียวอ่ะมันมันเหมือน
ครับ
ดาบสองคมนะ
ครับ
อืม
ถ้าไม่ดีไปเลยก็ก็เละไปเลยสองอย่าง
อือฮึใช่
ครับ
อืม
ใช่ครับ
อย่างผมเนี่ยจำเป็นต้อง ต้องใช้มาก เพราะว่าอย่าง อย่างที่เล่าสู่ เล่าฟังมาหลายครั้งแล้วว่า ผมเลือกอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักในการเลี้ยงชีพนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยทำตัวให้มันเป็น อ่า ร้านขายของชำอะครับ คุณต้องทำ เอ๊ย ไม่ใช่ร้านขายอาหารตามสั่ง คุณต้องทำอาหารให้ได้ทุกอย่างตามที่
อืม
ตามที่คน ลูกค้าต้องการอะ ฉะนั้นเนี่ยความสามารถของคุณน่ะมันไม่ มันไม่สับ มันจะมีสิ่งที่คุณถนัด หนึ่ง อย่างแหละ แต่สิ่งอื่น ๆ น่ะทำไงให้มันได้ฉะนั้นเราต้องเอาไปแบบ
ครับ
ไป ไปพยายาม อ่า ไปฟังเขาเยอะ ๆ เพื่อจะเอาแรงบันดาลใจตรงนั้นมา แต่อย่าก๊อบแค่นั้นเองนะครับ แต่เพียงแค่เรา เรา เหมือนที่เคยบอก เคยเล่าให้ฟังไปว่าเราพยายามสร้างอาวุธไว้เยอะ ๆ อย่างนั้นมากกว่านะครับผม ดังนั้น ดังนั้นมัน มัน มัน มันเป็นสิ่งสำ จำเป็นสำคัญมาก ๆ สำหรับคนที่เลือกเดินอาชีพนี้นะครับ ที่จะต้องเหมือนฟังเพลงหลากหลาย แล้วก็เก็บเกี่ยวนะครับ แนวนั้นแนวนี้มา
คือ
เมื่อ เมื่อฟังหลากหลายเนี่ยคุณจะ
คือ
ก็จะได้ จะ จะได้แนวทางทางเมโลดีแบบนั้นมาเอง มันจะซึมซับนะ มันจะซึมซับมาเอง แล้วเวลาคุณแต่งก็สามารถแต่งได้ แต่ถ้าคุณไม่เคยเสพมันเลยเนี่ย คุณจะแบบมืดแปดด้านมาก เวลาที่เจอลูกค้าบอกว่า เฮ้ย อยากได้ฮิปฮอปอะ แต่คุณแบบเข้าไม่ถึงมันเลย ไม่รู้เรื่องเลย โอ้ จะไปไม่เป็นเลย แต่มันกลายเป็นคุณเสียโอกาสตรงนั้นไป เมื่อกี้อาจารย์ว่าไงนะครับ?
คืออยากจะบอกว่า ถ้าคุณ จะเรียกว่าไง คนที่ประสบความสำเร็จนะ คือคนที่ก๊อปเป็น
ครับ
คือคนที่ก๊อปเป็นนะก๊อปแล้ว
อืม ครับ
ก๊อปแล้วได้ก๊อปก๊อปถูกต้องอ่ะ ก๊อปแล้ว
ครับ
คนจับไม่ได้ก๊อปแล้วประสบความสำเร็จก๊อปแล้วดีอ่ะ
ครับ
ทุกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกทุกนวัตกรรมบนโลกใบนี้เลยนะ
อืม ครับ
ก๊อปแล้วก๊อปแล้วพัฒนาขึ้นมา อย่างที่เคยบอกไว้ว่า
ใช่
สิ่งของทุกอย่างบนโลกนี้ มันเกิดจากการก๊อปปี้ขึ้นมาใหม่ทั้งนั้นทำขึ้นมาใหม่แล้วก็แล้วก็เพิ่ม
อืม
เพิ่มเติมฟีเจอร์ทำให้มันแบบดีขึ้นดีขึ้น
ถูก ครับถูก
ยี่ห้อนั้น
ถูก
เห็นเห็นยี่ห้อนี้ทำอ่ะกูก็ก๊อปมึง
ถูก
กูก็ก๊อปมึงแล้วกูก็เพิ่มนั่นเพิ่มนี่ไปให้มันดีขึ้น
ครับ
ส่วนยี่ห้อใหม่มาถึงเอาก็ไอ้ก็ก๊อปไอ้ไอ้ที่ดีอยู่เนี่ยขึ้นไปอีก เพิ่มเติมเข้าไปอีกไปเรื่อยๆคือก๊อปกันไปก๊อปกันมาทุกวงการเลยผมจะบอกให้
อืม การเปลี่ยนแปลงจากรถม้ามาถึงรถไฟฟ้าปัจจุบัน
แล้ว
นะ มันก็ผ่านการแบบวิวัฒนาการมา
ใช่คนคิดไม่ใช่ มันไม่ใช่คนมันไม่ใช่คนคนคิดรถตลอดการร้อยปีพันปีมาเนี่ยไม่ใช่คนคนเดียวนะ
ครับ ครับ
คนนี้ก็ก๊อปกันมาเรื่อยๆก๊อปกันมาก๊อปกันมาเรื่อยๆเพลงก็เหมือนกันใครก๊อปแล้วใครก๊อปเป็นคนนั้นรวย
ใช่ครับ ครับ ครับ อืม
บอกเลยคนไหนก๊อปเป็นก๊อปแล้วเข้าใจวิธีก๊อป คนนั้น นอกจากรวยแล้วดังด้วย ก๊อปให้เป็นแล้วจะดัง
อืม